สวัสดีจ้ามาพ้อกับคำเลาะ Channel อีกแล้ว คือเก่าคือเดิมเด้อ มื้อนี้คำเลาะสิเสนอเมนูนั่นก็คือก้อยไก่ใส่หมากม่วงพี่น้องจ้า หลายคนก็บอกว่า แม่นบ่ก้อยไก่ใส่หมากม่วง เคยกินแต่ก้อย ขี้กะปอมใส่หมากม่วงเท่านั้นเด้อว่าซั่นว่า <laughs> ปรับสูตรจากกะปอมมาเป็นไก่พี่น้องจ้ากะปอมหายากแฮง ได้ไก่มาตัวหนึ่งนะคะตัวบักเอฟเลยแหละ ได้มาจากในห้างนะคะ ซื้อมาบ่แม่นได้มา แต่ถ้าเป็นไก่บ้านเฮาเนี่ยจะได้อีกแบบรสชาติหนึ่งเพราะว่ามันบ่มีนะคะ ไก่บ้านเฮาสิบ่มีมัน แต่อันนั้นหายากแฮงอีหลีจำเป็นอีหลีอีหลออยากแฮงก็เลยเอาไก่ในห้างนี่ก็ได้เป็นไก่สามสายพันธุ์นะคะกะสิมีมันแหน่แต่ว่า เฮาเฮ็ดดีๆหมักดีๆย่างดีๆ กะสิบ่เป็นมันนะคะ มันกะสิบ่มีเลยล่ะกะสิแห้ง แห้งเกรียมนะคะ หอมพร้อมนะคะ คือไก่บ้านนี่ล่ะ สูตรเก่าพี่น้องจ๋าทำความสะอาดไก่ด้วยเกลือนะคะคั้นน้ำคาวออกแล้วก็ไก่ที่ได้มากะบ่ได้สะอาดเต็มที่ปานใดเฮากะมาคั้น ออกนะคะ หลังจากคั้นแล้วคำเลาะก็จะใส่เกลือหมัก มื้อนี้เกลือหมักเท่านั้นนะคะบ่มีส่วนผสมอย่างอื่นแต่อย่างใดใส่เกลืออย่างเดียว มาดังไฟก่อนสูตรเก่าเด้อดังบ่ติดก็บ่ได้ครอบครัวเด้อจะบอกให้ จบเจือแน่เจ้าของดังติด ดังติดแล้วก็มาย่างทำการย่างเลยนะจ้าไฟแดงฮวนๆอยู่พุ่น ย่างได้สักพักหนึ่งแล้วพี่น้องจ้าตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยนะคะ เบิ่งแหน่เนื้อคือไก่บ้านบ่เป็นตาแซ่บนะคะ หอมห่วยๆอยู่ เริ่มอดใจสิบ่ไหวแล้วน้ำลายก็ไหล <laughs> หอมพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เป็นส่วนเอิกของเพิ่นนะคะ นี่ก็คือน่องนะคะน่องไก่น่องไก่เป็นตาแซ่บหลายโอ้ยเหลืองอุยหุยอยู่พุ่นน่ะเฮ้ยเป็นตาแซ่บแซ่บแล้วเอาไปโชว์ก่อนบัดทีนี้เอาไปอวดคนอยู่ในบ้านก่อน <laughs> บัดนี้ก็ได้เวลาก้อยไก่แล้ว อันดับแรกก็คือตำบักพริกลงไปซะก่อนนะคะตำบักพริกแล้วแต่เราสิใส่พริกสดหรือว่าพริกแห้งแต่ว่าคำเลาะมักพริกแห้งเพราะหยังว่าติ เพราะว่าพริกแห้งเผ็ดดีพี่น้องจ๋าเอาฉีกไก่บัดที่นี่ไก่กะฉีกตอนน้อยตอนใหญ่นะคะ ในการฉีกเนี่ยก็คือให้ได้ตำให้มันละเอียดง่ายๆนะคะตำให้เข้ากันประมาณนี้ล่ะ แล้วก็มาฝานบักม่วงบักม่วงกะ ทรงสิเหี่ยวๆอยู่ดอกมั้ง <laughs> บักม่วงก็ซื้อมานะคะ ถามแม่ค้าว่าส้มบ่แม่ค้าเอ้ยบักม่วงแม่ค้าก็บอกว่าส้มว่าซั่นส้มอีหลีแม่นส้มญ้อนบักม่วงเหี่ยวหรือใดบุ โอ้ย แม่ค้านี่ก็ได้เนาะ ฝานบักม่วงเรียบร้อยแล้ว เฮากะมาตำไก่บัดทีนี้ ตำให้มันละเอียดแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มันมุ่นๆ จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สับบักม่วงใส่เลย สับบักม่วง ฝานบักม่วงใส่นะคะ ใส่บักม่วงให้เป็นส้มเด้อพี่น้องจ๋า เฮาบ่ใส่บักนาวนะคะ ใส่บักม่วงแทน ก้อยกะปอมก็สูตรเดียวกันนี่ล่ะ เป็นใดจ้า สีสันหน้ากริยาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า คำเลาะนี่กะ โอ้ คิดอยากก็เลยเฮ็ดแบบนี้ล่ะ เครื่องปรุงก็คือเก่านะคะ รอบนี้ใส่แต่ปลาแดกอย่างเดียว <laughs> ปลาร้าล้วนๆ ใส่หอมลงไปนะคะ หอมต้นลงไป ผักชีซอยลงไปนะคะ คน บัดทีนี้เอาใส่จานพร้อมเสิร์ฟ นี่ก็คือก้อยไก่ใส่บักม่วงเมนูมื้อนี้ จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคำเลาะ Channel แหน่เด้อพี่น้องจ้า